เดี๋ยวนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของทีมชาติไทยเป็นหลักเนี่ยครับในมุมมองของพี่เจด้วยนะครับเดี๋ยวเราย้อนไปดูผลการแข่งขันสรุปผลการแข่งขันเมื่อวานนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับฟุตบอล LP BANK CUP สองพันยี่สิบสี่ นะครับน่าเสียดายที่ชุดนี้เราไม่เห็นเล่นกับรัสเซีย แต่ว่าเราได้เห็นเกมกับเวียดนามเนี่ยมันก็ได้ความรู้สึกอีกมุมหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งนะครับอ่ะนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเวียดนามนำก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับจังหวะที่ เขาก็ฉวยโอกาสเล่นเร็วนะครับเหงียนเตลิน ก็จอมจบสกอร์ที่ต้องบอกว่าคมอยู่แล้วนะครับถ้าลูกลักษณะนี้มักจะทำได้ดีนะเหงียนเตลินอ่าเป็นไฮไลท์จังหวะนี้เราดูไม่ชัดเหมือนจะไม่ล้ำหน้าใช่ไหมพี่
อ่าไม่ล้ำครับ
ไม่ล้ำอ่าเพราะว่าเมื่อวานเมื่อวานนี้ที่พี่ตองขึ้นมาก็ สงสัยอยู่เหมือนกันจังหวะนี้
อ่ามีมีแต่คนถามว่าช็อตนี้มันล้ำหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นฟรีคิกใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ
อ่าแต่ว่าดูแล้วไม่ไม่ไม่น่าล้ำหรอกครับ
ครับอ่ะนะครับก็เป็นเหงียนเตียนลินนะจังหวะจบสกอร์เขาดีอยู่แล้วนะครับทางเหงียนเตียนลินคนนี้นะครับนำก่อน หนึ่งศูนย์ แต่ว่าพอเสียเร็วไทยก็ได้เร็วนะครับจังหวะนี้ พี่ตองเขาก็พูดอีกครั้งหนึ่งว่าโหจังหวะนี้ฟรีคิกนี้ลูกนี้น่าสนใจ นะครับแล้วสุดท้ายแล้วก็ทำได้จริงๆนะครับเป็นกุสตาฟสัน นะครับที่อมงกลับมาแล้วสุพนัทเนี่ย นะครับมงเข้าไปพอดิบพอดี นะครับเป็นอีกหนึ่งที่หนึ่งสิ่งที่ต้องบอกว่าไทยก็ใช้ ได้เปรียบนะครับในเรื่องของลูกตั้งเตะเพราะว่าเหมือนกับว่ามีนักเตะที่รูปร่างสูงใหญ่นะครับ ตีเสมอได้สำเร็จ หนึ่งหนึ่ง ครับจากนั้น กุสตาฟสันครับยิงติดเซฟแล้วก็ยิง ซ้ำอีกทีหนึ่งเข้าไป สองหนึ่ง นะครับนาที สี่สิบ เป็นประตูแรกของเจ้าตัวนามทีมชาติไทยชุดใหญ่ด้วย นะครับฟอร์มแบบนี้นี่โอ้โห ก็ถือว่าเปิดตัวอย่างสวยงามนะครับแต่ก็ดูกันยาวๆนะครับสำหรับกุสตาฟสันนะครับ ก็ยิงเด็ดขาดเลยครับจังหวะนี้ถ้าไม่เข้าเนี่ยก็ มีปัญหาเหมือนกันจังหวะนี้ของทางกุสตาฟสันนะครับแล้วก็ครึ่งหลังเองก็เปลี่ยนตัวผู้เล่นลงมานะครับ จังหวะนี้ก็น่าได้เอกนิษฐ์ตัดในแล้วซัดซ้ายครับแต่ว่ามันบิดเยอะเกินไปหักข้อเยอะเกินนะครับก็หลุดกรอบไป นะครับก็พลาดโอกาสที่จะ หนีเป็น สามหนึ่ง แล้วจังหวะนี้น่าเสียดายสุดๆครับ แล้วสุพนัทเนี่ยให้มาดีมากๆจริงๆเข้าทำสมบูรณ์แบบสุดๆแต่ว่าเสียดายจังหวะจบของทางชานารงค์เนี่ยครับ
อืมสวยมาก
โอ้เจ้าตัวก็ผิดหวัง จริงๆลูกนี้ถ้าได้ สามหนึ่ง ไปเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบมากนะครับจบเกมครับทีมชาติไทยบุกชนะเวียดนาม สองหนึ่ง นะครับดูหลังเกมกันหน่อยครับอิชิก็บอกว่าจริงๆเนี่ยต้องได้เล่นสองเกมนะครับ ในการอุ่นเครื่องกับเกมรัสเซียที่ยกเลิกไปแต่เหลือเกมเดียวเนี่ยก็ยังประทับใจในทีมงานสมาคมฟุตบอลเวียดนามแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับที่ทำให้เกมเนี่ยเกิดขึ้นได้ต้นเกมเวียดนามเล่นเกมรุกเร็วนะครับถ้าทำให้ไทยเสียประตูไปก่อนต้องมาคิดว่าจะปรับแก้อย่างไรหลังจากนั้นเนี่ยก็ไทยก็ปรับเล่นในสไตล์ของทีมที่ซ้อมกันจนทำประตูคืนได้นะครับนักเตะทุกคนที่ได้ไปดูที่เจลีกหรือไปดูที่ไทยลีกเนี่ยทุกคนสามารถทำได้ตามที่เขาหวังไว้ก็ไม่ได้มองว่าผ่านหรือไม่ผ่านแต่มองว่าทุกคนเนี่ยสามารถทำได้ตามที่คาดหวังนั่นเองนะครับจากตอนที่ไปดูฟอร์มส่วนสุพนัทเหมือนตานะครับที่ ครึ่งแรกเล่นฝั่งขวาก่อนโยกไปทางฝั่งซ้ายครึ่งหลังเนี่ย แล้วก็กองหน้าอิชิก็บอกว่าสุพนัทวันนี้ให้เล่นด้านข้างแล้วก็หน้าเป้าก็สามารถเล่นได้ทั้งสองตำแหน่งก็อยากจะบอกว่า หากจะบอกว่าตำแหน่งไหนเนี่ยเหมาะกับสุพนัทก็ไม่สามารถพูดได้แต่มองว่าแบงค์เนี่ยทำงานเกมรุกเพื่อทีมได้ดี นะครับก็ถือว่าเป็นไงบ้างครับฟอร์มแบงค์ถือว่าโอเคนะเมื่อวานนี้ใช้ลองใช้หมดเลยมีส่วนสำคัญกับเกมด้วย
ใช่ก็ขยับไปเล่นทั้งข้างในนะครับกองหน้าเล่นเอ่อเล่นตัวปีกด้านข้างทั้งปีกขวาปีกซ้ายก็คือเล่นทั่วเลยนะครับเล่นเต็มพื้นที่ของสนามในเกมด้านบนเลยแล้วก็ด้านข้างก็ลงมาช่วยไล่นะครับ
อืม ครับ
ช่วยแบ็คขวาอย่างทางมิเคลสันอยู่ช่วงหนึ่งด้วยนะครับคือเกมรุกเกมรับนี่พิสูจน์ให้เห็นว่า
ครับ
โอ้เรี่ยวแรงของสุพนัทเหมือนตานี้ก็ ต้องยอมนะครับว่าพอไปฝึกที่ยุโรปแรงปะทะเขาได้
อืม
ได้มาการเสียดสีกับพวกผู้เล่นตัวใหญ่ๆนะครับก็เห็นเลยแหละว่าโหปกติเขาเป็นคนที่คือฐานร่างกายข้างล่างค่อนข้างแข็งแรงแล้วเมื่อวานมีจังหวะลุยหลายทีที่ล้มค่อนข้างยากส่วนคนที่เห็นชัดเจนมากก็นี่แหละ
ครับ
ปาทริก กุสตาฟสันเนี่ยอันเนี้ย โหชัดเลยว่าตอนอยู่ไทยก็ดูมีความแข็งแรงแต่ยังไม่ได้ถึงขนาดนี้
ครับ ครับ
โหพอไปอยู่ที่เจลีกนี่หลายจังหวะชนนักเตะเวียดนาม กระเด็นเลยนะครับแล้วก็ดูจะ
อืม
ทุกคนตื่นตัวในเกมรับผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราไม่ค่อยเห็นกันกับทีมชาติในยุคหลังๆมันก็เลยทำให้ทุกเกมดูดูเร็วขึ้นอ่ะเวลาเสียบอลแล้วเห็นทุกคนพยายามวิ่งไล่อันนี้เป็นเรื่องที่ชอบที่สุดแล้วก็ยังพูดเสมอว่าอยากเห็นความต่อเนื่องในเรื่องพวกนี้อ่านี่ผมภาพนี้ได้เลย
นะครับก็โจนาธานอ่ะเดี๋ยวมีเสียงสัมภาษณ์โจนาธานมาฝากด้วย
อืม เออเดี๋ยวโจทานค่อยมาคอมเมนต์กันนะครับโจทานก็ก็พูดได้ได้ดีของของพาทริกก็จริงๆไม่ไม่ต้องปล่อยก็ได้มั้งใช่ไหมมันก็ไม่ไม่มีอะไรมากเขาก็แค่แค่ขอบคุณนั่นแหละนะครับเรื่องฟอร์มของเขาซึ่งเราก็พูดหมดแล้ว
นะครับ ครับ
อ่า นี่นี่นี่แล้วก็ยิมวรชิตนะเออ
อันนี้เตรียมมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะขยี้
คนชอบคนชอบ
อ่าขยี้อ่ะพี่เจขยี้หน่อยจังหวะนี้
อืม ไม่คนชอบนะ
ปัก ปัก
เนี่ยคนชอบ
จุดจุดเริ่มต้นมันมาจากอะไรพี่ตรงจังหวะนี้ที่ที่ยิมเขาไปไปไล่ตรงนี้
เอาตรงๆนะ ก็เตะก็
นะอาจจะโดนตอดมาก่อนนะระหว่างเกม
อ่า โอ้โหแต่ดูแล้วตอนบรรยายไม่มีหรอกมาเตะเลยเตะเอาพูดตรงเตะฝากเลยอ่ะ
อืม อ่าแล้วอาจจะอาจจะคือเอาเลย
แล้ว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 ลองดูนะ
ครับ
ยิมควบคุมอารมณ์ตัวเองดีมากนะ
อืมจังหวะที่หนีแล้ว
คือเอาตรงๆนะคือ คือรู้แหละว่าอาจจะมีฟาวแต่ว่าเสี่ยงหน่อยนะอันนี้บอกน้อยว่า บอกยิมหน่อยว่าเสี่ยงอ่ะช็อตแรกก็ไล่บอลแล้วแต่เนี่ยสองดอกหลังอ่ะ ปังปังเนี่ยคือรู้เลยว่า แหมใช้ได้ไหมคำนี้
อ่าได้
ก็คือคือกวนตีนเลยเอาตรงๆเอาแบบนี้เลยแล้วกัน
อ่า อืม
ก็คือล่อเวียดนามชอบแบบชอบล่อตีนใช่ไหมเอามาเราเอาบ้าง เนี่ยแล้วสังเกตช็อตเนี้ยคือยั่วเลยนะตั้งใจยั่วเลยเพราะพอยิมเตะเสร็จปุ๊บอ่ะยิมไม่ได้เตะด้วยอารมณ์
เดินหนี อ่า เดินยิ้ม ยิ้มก้มกิ่ม
ยิมยิมเก่งเก่งตัวแล้วแล้วรออะไรรอเลยว่าถ้าเกิดสมมติว่าฝั่งเวียดนามหลุดมาสมมติดันไปออกหมัดเอาคืนอะไรเงี้ย
อ่า
มันถึงแดงเลยปรากฏว่าโดนเหลืองทั้งคู่ซึ่ง
อืม ครับ
ช็อตเนี้ย ถ้ามี วี อาร์ เสี่ยงสำหรับยิมนะเพราะว่าการเตะสองดอกหลังอ่ะมันไม่ได้เตะ
อืม อ่า ครับ
ตำแหน่งมันอาจจะดูเหมือนบอลอยู่ตรงนั้นแต่มันเตะข้างหลังเนี่ยมันชัดเลยว่า
อืม
มันเป็นเหมือนเจตนาทำร้ายคู่ต่อสู้ แต่ชอบอย่างหนึ่งคือแหมอาจจะบอกว่าเฮ้ยคุณพ่อคุณเป็นคนไทยหรือเปล่าเผื่อสื่อเวียดนามมาดูบอกว่าเฮ้ยคุณพูดอย่างนี้มันไม่ถูกต้องแต่ขออนุญาตแชร์ว่าถ้าเราเห็น character ของยิมวรชิตเนี่ยคนจะบอกว่ายิมเล่นฟุตบอลง่วง
อ่า
ยิมไม่ค่อยกระฉับกระเฉงไม่ค่อยไล่บอลวันนี้ยิมทำให้เห็นว่าความดุดันตรงเนี้ยผมว่ามันมันมีการอยากพิสูจน์ตัวเองทั้งหมดแต่ผมว่าต้องปรับลงท่านเอง
อ่า ครับ
ปรับลงให้มันเหมาะสมเพราะว่าอีกหนึ่งคนที่ต้องชื่นชมเนี่ย ผมว่าเรื่องความกระหายอย่างเงี้ยอ่ะโจนาธานเนี่ย โจนาธานเนี่ยอาจจะไม่เห็นอะไรมากความกล้าเล่นผมว่ายังไม่ค่อยใช่
ครับ อืม
เพราะว่าพอเล่นยูยี่สิบสามเนี่ยจะกล้ากว่านี้เยอะแต่บางครั้งเนี่ยมันจะมีความกล้าที่มันเส้นบางๆคำว่าโฉงฉาง
ครับ
ซึ่งผมว่าอิชิเขาน่าจะคุยแล้วก็บอกว่าให้เล่นตามวิธีการที่เขาบอกพื้นที่ไม่เปิดก็ไม่ต้องเล่นตรงไหนไม่เสี่ยงก็ไม่ต้องเล่นเลยยังไม่เห็นว่าโจนาธานเนี่ยทำลูกเสี่ยงเหมือนที่เล่นในสโมสร
อืม อืม ครับ
ได้ขนาดไหนแต่โดยรวมจ็อบเกมรับ การตัดบอลแรกลูกกลางอากาศเวียดนามเปิดทางขวา ก็คือขึ้นมาทางซ้ายฝั่งเราอะ
ครับ
แทบทุกครั้งในช่วงครึ่งหลังแต่คนที่หม่งสกัดบอลแรกได้คือโจนาธานนะ
อืม อืม
นี่ขอชื่นชมว่าทุกครั้งในการขึ้นลูกกลางอากาศเนี่ยผมว่าเขาเขายอดเยี่ยมแล้วก็เขารูปร่างสูงใหญ่อาจจะเป็นรองเอเลียสเล็กน้อยแต่ว่าระดับหนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ยมันก็หาคนคนสูงกว่าแค่ไม่กี่คนได้หรอกในในบ้านเรา
ครับ
ผมว่าความเร็วเขาพอมีเพราะว่าลูกแรกของเอเลียสเนี่ยเห็นเลยว่ากองหลังเราสองคนเนี่ยถ้าโดนกองหน้าเร็วๆเนี่ยเหนื่อยนะ
อืม มีปัญหา
เออเพราะการกลับตัวเห็นเลยว่าเอเลียสไม่ทันแต่มีความพยายามจะตามไปชนละแต่มัน มันช้ากว่าเขาประมาณสักเกือบก้าวหนึ่งมันก็เป็นธรรมดาที่ก็ต้องชมด้วยว่ากองหน้าของเวียดนามเขาเขายิงดีแต่สองคนเนี้ยผมผมมองว่าน่าจะเป็นคนที่ถูกพูดถึงคือวรชิตกับ โจนาธาน
โจนาธาน
อ่าเวเรเชอร์ก็อีกแบบนึงแต่เวเรเชอร์จะดีได้มากกว่านี้อีก
อืม
อ่าด้วยมาตรฐานที่เราเห็นได้มากได้ได้มากกว่านี้ในในฟุตบอลลีกกันนะครับ
ครับอ่ะ
อืม
ตอนนี้เราก็พยายามปรับจูนกันไปนะครับสำหรับทีมชาติไทยเดี๋ยวถ้ามีเกมให้เล่นอีกสักเกมหนึ่งอย่างรัสเซียเนี่ยก็น่าเสียดายเราน่าจะได้เห็นอะไรมากกว่านี้นะครับแต่ว่าอีกโปรแกรมหนึ่งก็คือเรื่องของ King Cup นะครับเดือนหน้าแน่นอนเดี๋ยวเราได้เห็นแน่นอน
อ่า ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของไทยรัฐสปอร์ตนะครับช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ